สวัสดีค่ะ Sora Reader ค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแอปอ่าน ebook แอปหนึ่งนะคะ ที่เราใช้มานานละ แต่ว่าไม่ค่อยจะได้พูดถึงเขาสักเท่าไหร่เลยนะคะ แอปนั้นก็คือ Pinto ค่ะ พูดกันตามตรงเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่านหนังสือแบบ ebook เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตั้งแต่เราเข้าในวงการ ebook เนี่ยเราก็อ่านอยู่แค่แอปเดียวค่ะ ก็คือแอป เมป นะคะ เพราะว่าคือเราไม่รู้จักแอปอื่นเนาะแล้วก็แบบอาจจะเป็นแอปใหญ่ๆนะตอนนั้น แต่พอหลังจากเข้าวงการมาสักพักแล้วเนี่ยก็จะเริ่มรู้จัก Read อะไรนะคะ Fiction Lock Story Lock ไนน์ In อะไรเงี้ยเออก็ใช้มาบ้างประปรายนะคะ แต่ว่าที่ใช้เป็นหลักจริงๆก็คือ เมป นะคะ แต่พอมาถึงพฤษภาปี สองพันยี่สิบสาม เราก็ได้รู้จักกับแอป Pinto นะคะเออเนี่ยเราซื้อหนังสือเล่มแรกของเขาเนี่ย ยี่สิบ พฤษภา สองพันยี่สิบสาม ครบหนึ่งปีพอดี <laughs> เออจากนั้นมาเราก็ใช้แอป Pinto มาเรื่อยๆนะคะ จนทุกวันนี้กลายเป็นแอปหลักที่เราใช้ไปแล้วนะ ในฐานะที่ครบรอบหนึ่งปีที่เราได้รู้จักกับ Pinto มานะคะ ก็เลยอยากจะพาเขามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักอ่ะเอางี้แล้วกันนะพูดกันตามตรงแล้วจริงๆแล้วเราไม่ได้จริงๆแล้วเราไม่ได้มีปัญหากับการอ่านหนังสือข้ามแอปนะ หลายๆคนอาจจะเป็นไงที่แบบอ่านหนังสืออ่าคือซื้อหนังสือจากแอปนั้นแล้วอยากจะใช้แอปนั้นเป็นแอปเดียว จะได้มีหนังสือทุกเล่มของเราอยู่ในนั้น เวลาดูค้นดูมันก็จะได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแต่สำหรับเราแล้วนะคะ เราไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้เลย เราสามารถอ่านหนังสือได้ทุกแอป ซื้อหนังสือได้ทุกแอปเลยนะคะ แล้วแต่ว่าแอปไหนจะตอบสนองความต้องการของเราได้ดีกว่า การเก็บหนังสือในหลายๆแอปของเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เพราะเราเป็นคนที่ซื้อหนังสือในแต่ละครั้งเนี่ยซื้อไม่ค่อยเยอะนะจะจำได้ไงว่าในครั้งเนี้ยเราซื้อหนังสือเล่มไหนไปบ้างอะไรเงี้ย เออ ก็เลยจะไม่มีที่แบบซื้อชนกันซื้อซ้ำกัน ดองหนังสือเหมือนกันแต่คนละแอปอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยเขาเหมือนจะเป็นแอปน้องใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ก็แบบอาจจะมีหนังสือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ การใช้งานใน e reader บางครั้งก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ใช้มาเนี่ยเราไม่เคยเจอแอปเด้งเลยนะ แต่มาถึงตอนนี้เนี่ยก็มีการอัปเดตปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กลายเป็นแอปที่ดีแอปหนึ่งเลยนะคะ จนอย่างที่บอกว่าเราใช้แอปนี้เป็นแอปหลักไปแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวจะพามารู้จักกับแอป Pinto นะคะ แอป Pinto นะคะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นโลโก้สีแดงนะคะ หนังสือสีแดงเขียนว่า Pinto ภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ หน้าตาแอปก็คือดูดีนะ สวยงามเลยนะคะ อย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงครบรอบ สามสิบสอง ปีของสำนักพิมพ์อมรินทร์เงี้ยค่ะ เขาก็จะมีโค้ดลดราคาเป็น ลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ตั้งแต่วันไหนจนถึงวันไหนเงี้ยค่ะ เขาก็จะบอกไว้เนาะ การจัดเรียงหน้าของแอป Pinto นะคะ ก็เป็นลักษณะที่เราคุ้นเคยนะ ไม่ได้ใช้ยากอะไรค่ะ มีการโฆษณาสำนักพิมพ์ต่างๆนะว่าช่วงนี้มีแบบสำนักพิมพ์ไหนลดราคาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เลื่อนลงมาก็จะเป็นนิยายในหมวดต่างๆนะคะ ก็จะมีบอกแบบเออ ยี่สิบ อันดับหนังสือขายดีคืออะไร นิยายมาใหม่มีอะไรบ้างอ่ะ อีบุ๊กทั่วไปการ์ตูนนะคะ มีหนังสือแบบหลากหลายแนวมากๆนะคะ คือถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรเงี้ย ก็คือดูไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็โอเคนะคะ หรือว่าอาจจะไปดูที่แท็บขายดีอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะขึ้นโชว์ว่าในแท็บขายดีเนี่ยมีอะไรที่ในแต่ละหมวดนะคะ มีนิยายเล่มไหนที่ขายดีบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นสายเน้นถูกอะไรเงี้ย ก็ลองมาดูว่าโปรโมชั่นช่วงนี้หนังสืออะไร ที่ลดราคาบ้างนะคะอ๋ออย่างช่วงนี้มีที่นี่ Habits นะคะ มี Untamed อย่ายอมเนาะศิลปะการอยู่ร่วมกับคนเฮงซวยอะไรเงี้ยค่ะเออก็เป็นหนังสือที่ดังเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าแบบมีแต่หนังสืออะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออก็หนังสือค่อนข้างเยอะลองไปดูได้นะ หมวดธุรกิจและการลงทุนก็มีนะคะ พวก light novel ก็มีมังงะก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อันหนึ่งที่เราชอบก็คือปินโตมีแถบเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ที่จะบอกว่าเร็วๆนี้จะมีเล่มไหนออกใหม่บ้างนะคะ วันที่ ยี่สิบ ที่จะถึงนี้มีอะไร ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออถ้าเกิดว่าเอ้ยเราอยากจะซื้อเล่มนี้พอดีเลยเงี้ยก็ตั้งแจ้งเตือนไว้พอถึงเวลาที่เขาเอาวางขายแล้วก็จะได้ไปซื้อได้อย่างรวดเร็วเอออันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับสมัยที่เราเป็นนักเรียน <laughs> ที่แบบต้องดูตารางหนังสือออกโดยเฉพาะพวกหนังสือการ์ตูนอะไรเงี้ยเนาะเออก็แบบออกว่าช่วงนี้จะมีเล่มไหนออกบ้างเนี่ยก็คือเขียนติดปฏิทินไว้อะไรเงี้ย <laughs> เออมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ วิธีการซื้อหนังสือก็ไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูหนังสือไปซื้อหนังสือเนี่ยเราต้องมีบัญชีของเขาก่อนนะคะสำหรับแอป Pinto ebook นะคะเป็นแอปที่อยู่ในเครือเดียวกันกับ Fiction Lock นะคะถ้าเกิดว่าใครมี ไอ ดี ของ Fiction Lock เนี่ยก็สามารถสามารถใช้บัญชีของ Fiction Lock มาใช้งานมาล็อกอินได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีบัญชีของ Fiction Lock นะคะ ก็สมัครบัญชีได้เลยนะคะ จะใช้ Apple ไอ ดี ในการสมัครก็ได้ หรือว่าจะใช้ Facebook ก็ได้นะคะ ไม่ยากลองทำดูนะสำหรับเราสมัครเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ล็อกอินไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วเขาก็จะพาเราเข้าสู่หน้า ก็จะโชว์โปรไฟล์ของเราเนาะมีประวัติการเราประวัติการสั่งซื้อเป็นไงบ้าง เคยรีวิวหนังสืออะไรไปไหม หรือว่าอยากจะอ่านบทความอะไรของแอป Pinto ก็คือกดไปในหน้านี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะซื้อหนังสือเนาะ เพราะนั้นไปที่หน้าหลักกันได้เลยค่ะ อยากจะซื้อเล่มไหน สมมุติว่าเอาเรื่องนี้ละกันนะคะอีฟลินฮิวโก้กับสามีทั้งเจ็ดนะคะะราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะคะ มีจำนวนหน้าอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หน้านะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าในประเภทไฟล์ของหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างอ่ะอย่างนี้ก็จะมีทั้งเป็นแบบ อีพับ แล้วก็ พี ดี เอฟ ด้วยนะคะ เผยแพร่เมื่อไหร่ มีรายละเอียดเรื่องย่อเป็นยังไงบ้าง รีวิวยังไง มีคนรีวิวหรือยัง อ่า เห็นไหมคะ มีคนรีวิวไว้ละสองคนนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ที่เราชอบอีกอันหนึ่งก็คือแท็กค่ะ เอ่อเขาก็จะมีแท็กมาให้ด้วยนะคะ แบบเป็นนิยายแปล อย่างเช่นอย่างเงี้ย เป็นฮอลลีวูด วงการบันเทิง นิยายแปลของ Word Publishing อย่างเงี้ยค่ะ เผื่อว่าเราอยากอ่านอะไรที่มันคล้ายๆกันกับหนังสือเล่มนี้ก็คือกดเข้าไปดูเลย เขาก็จะพาไปสู่ในหมวดหนังสือที่แท็กเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าใครจะซื้อเลยก็กดซื้อได้เลยนะคะ ถ้าใครยังไม่มั่นใจเงี้ยก็สามารถกดตัวอย่างเข้าไปอ่านก่อนก็ได้นะคะอ่ะพอเรากดตัวอย่างมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เราเลือกว่าจะโหลดเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ หรือเป็นไฟล์ อีพับ เออ อันนี้เจ๋งนะคะอ่ะถ้าจะซื้อเลยก็กดที่ซื้อเลยนะคะ เขาก็จะพาไปหน้าที่จะจ่ายตังค์นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเลยนะคะ บอกว่าหนังสือราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทนะ ถ้าใครจะซื้อผ่าน App Store คือซื้อได้เลยนะคะ ตัดบัตรเครดิตเรียบร้อยนะคะ หนังสือก็จะเข้าไปอยู่ในชั้นหนังสือของเรานะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เรามีวิธีที่ถูกกว่านั้นนะคะ วิธีนั้นก็คือซื้อผ่านเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองค่ะ วิธีนี้ไม่ไม่ใช่วิธีลักไก่อะไรนะคะ <laughs> ไม่ใช่วิธีลักไก่อะไรนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แอปเขาก็บอกเรียบร้อยเลยว่า เอ้ย ถ้าอยากซื้อถูกกว่านี้ต้องไปที่เว็บนะ เออ เหตุผลเพราะว่า ถ้าเราซื้อผ่านแอปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไม่ว่าจะเป็นของ Apple หรือว่าของ Android ก็ตามนะคะ เขาก็จะมีคล้ายๆกับค่าธรรมเนียม อ่ะ ทีนี้เราไปซื้อในเว็บกันดีกว่าค่ะ เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pinto หลังจากที่เราละล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ ก็เรามาหาซื้อหนังสือกันนะคะ เมื่อกี้เราจะซื้อเรื่องอีฟลินฮิวโก้ใช่ไหมเอออีฟลินฮิวโก้กับสามีทั้งเจ็ดเนาะ เมื่อกี้เราดูในแอปมันจะราคา สี่ร้อยสี่สิบ บาทใช่ปะ แต่ถ้าเป็นในเว็บไซต์อ่ะ มันจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เออ ราคาถูกกว่ากันเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นเราเลยแนะนำให้มาซื้อในเว็บไซต์ ในเว็บเบราว์เซอร์แทนนะคะ หรือเอาง่ายๆไปค้นใน Google นั่นแหละนะคะ พิมพ์ปิ่นโตอีบุ๊กแล้วก็เข้าไปซื้อผ่านในนั้นแทน ไม่ต้องซื้อผ่านแอปนะคะ ซื้อผ่านเว็บไซต์แทนจะได้ในราคาที่ถูกกว่านะคะ จะซื้อเล่มนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ซื้อเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราอยากซื้อเล่มอื่นด้วยก็แค่กดใส่ในตะกร้าเนาะ ในแอปปิ่นโตเนี่ยมีสิ่งที่เราชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เขามีคูปองส่วนลดเยอะนะคะมีคูปองให้เราเลือกใช้เยอะมากนะคะ แล้วแต่ว่าในช่วงนั้นมันมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อย่างของเราเนี่ยเราเป็นสมาชิกปิ่นโตด้วยนะคะ เราก็เลยมี <laughs> คูปองค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงการผูกปิ่นโตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะอ่ะเราใช้เราใช้คูปองนี้แล้วกันนะคะ กดยืนยันไปเลย เห็นไหมคะ เนี่ยเราชอบอีกอันนึงก็คือมันมีแอนิเมชันแบบเย้ ใส่คูปองเรียบร้อยแล้วนะอะไรเงี้ย เออ โอเค น่ารักดีนะคะ อ่า ใส่คูปองส่วนลดไปแล้วเรียบร้อยค่ะ วิธีการชำระเงินนะ จะใช้บัตรเครดิตก็ได้ บัตรเดบิตก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้พร้อมเพย์ก็ได้ หรือจะใช้เหรียญเนาะ คอยในการซื้อก็ได้นะคะ หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่งบาทนะคะ หรือจะผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตก็ยังได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องมียอดชำระขั้นต่ำ สามพัน บาทถึงจะผ่อนได้นะ อืม อ่ะ ของเราซื้อเล่มเดียวก่อนนะคะ เออสิ ของเราได้ อ่า เรามีคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ลดลงไปตอนนี้เหลืออยู่ สองร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ อ่า เราเลือกวิธีพร้อมเพย์นะคะ แล้วก็ชำระไปเลยค่ะ เมื่อเราเลือกชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะคะ เขาก็จะมี คิว อาร์ Code มาให้เรายิงนะคะ อ่ะ เขาก็จะมี คิว อาร์ Code มาให้เรายิงสแกนแบบนี้นะคะ ก็ไปที่แอปธนาคารเราได้เลยค่ะ สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> ก็ไปดู อ่า พอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกว่าซื้อหนังสือและห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปดูหนังสือของเราผ่านทางแอปค่ะ เดี๋ยวคุยก่อนนิดนึงนะตอนนี้นะคะ ก็คือเวลาเราซื้อหนังสือแบบนี้นะคะ มันเป็นการหนังสือ มันเป็นการซื้อ อีบุ๊ก นะคะ อีบุ๊ก ก็คือ Electronic Book เนาะ หนังสือที่เป็น อิเล็กทรอนิกส์ นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่รูปเล่ม ไม่ใช่แบบเล่ม ไม่มีการส่งหนังสือไปถึงบ้านนะคะ <laughs> มีหลายคนเลยถามเราว่าแบบซื้อแล้วเขาจะส่งหนังสือมาให้เรายังไงอย่างเงี้ย เอาใหม่นะ ทำความเข้าใจใหม่นะ แบบนี้เป็น อีบุ๊ก นะคะ ไม่มีการส่งหนังสือไปถึงบ้านค่ะ แต่เราสามารถอ่านผ่านแอปพลิเคชันของเขาได้ค่ะ ไป ไปดูที่แอปพลิเคชันของเขาก่อนค่ะ กลับมาดูที่แอปของเรานะคะ เข้าไปที่ปิ่นโตเลยนะคะ ไปดูซิกลับไปก่อนนะ มาที่ชั้นหนังสือนะคะ อ่า นี่ไงคะ ก็จะไปปรากฏอยู่ในชั้นหนังสือของเราแล้วนะคะ โหลดมาอ่านได้เลยค่ะ กดค้างไว้ที่โหลดนะคะ เขาก็จะถามเราว่าอยากจะโหลดมาเป็นไฟล์อะไรนะคะ ไฟล์ อีพับ หรือว่า พี ดี เอฟ นะคะ ก็เลือกได้ทั้งสองอ่ะลองเลือกที่ พี ดี เอฟ ดูก่อนนะ เรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวไม่ถึงสองวินาทีอ่ะอันนี้เราลองให้ดูที่ไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วกันนะคะ อ่าลักษณะก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะนะคะ เราสามารถปรับแต่งตั้งค่าการอ่านได้หลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ถ้าเราถ้าใครโหลดเป็น พี ดี เอฟ ไปแล้วนะคะ แล้วก็แบบเอ้ยไม่สะดวกอะอยากจะเปลี่ยนไปอ่าน อีพับ ได้ค่ะ ก็แค่กดสามเหลี่ยมที่ตรงด้านข้างนะสามเหลี่ยมจุดๆๆนี้นะนะคะ กดเข้าไปเขาก็จะขึ้นมานะคะ ว่าเอ้ยคุณต้องการทำอะไรนะเราก็เลือกไปเป็นแบบอ่านไฟล์ อีพับ นะคะ ก็เขาก็จะโหลดใหม่เป็นไฟล์ อีพับ นะคะ เห็นไหมคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แล้วก็ได้มาเป็นไฟล์ อีพับ แล้วนะคะ ก็เห็นไหมคะ ถ้าเป็นไฟล์ อีพับ มันก็จะสามารถขยายตัวหนังสือได้ตามใจเราเนาะ อืม ก็จะเหมาะกับคนที่อ่านอุปกรณ์ที่หน้าจอเล็ก ปรับแต่งนะคะ การปรับแต่งทำได้หลากหลายเลยค่ะ ยกตัวอย่างการปรับแต่งนะคะ ความสว่างหน้าจอนะคะ นี่คือเลือกได้ว่าจะแบบสว่างมากสว่างน้อย เอาแบบไหนที่เราสบายตาคือเลือกได้นะคะ ขนาดตัวอักษรเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะคะ อยากได้ตัวใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้ หรือระยะห่างระหว่างบรรทัดก็ได้ค่ะ อยากจะได้แบบ คือบางคนชอบแน่นๆนะ บางคนชอบแบบห่างๆหน่อยอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือรูปแบบการอ่านก็เลือกได้ค่ะ บางคนถนัดแบบว่าเปลี่ยนหน้าแบบขึ้นลงอะไรเงี้ยค่ะก็อย่างเงี้ยเลือกตรงขึ้นลงนะคะ แล้วก็ดูเราก็จะเลื่อนหน้าแบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆแทนนะคะ เออ บางคนก็อ่านในโทรศัพท์เป็นหลักเนาะ ก็จะถนัดแบบนี้มากกว่านะคะ อ่ะ หรือถ้าใครแบบไม่ได้ไม่ได้ชอบแบบขึ้นลง ชอบเลื่อนอ่านแบบซ้ายขวา ก็คลิกตรงที่เลื่อนซ้ายขวานะคะ ก็จะมีให้เราเลือกอีกว่าอยากจะแตะเปลี่ยนหน้าด้วยมือไหน มือขวา มือซ้าย หรือว่าทั้งสองมือนะคะ ได้หมดเลย ยังไม่พอนะคะ <laughs> เราสามารถปรับสีพื้นหลังได้ด้วยนะคะ เลือกสีพื้นหลังค่ะว่าจะเป็นแบบสีไหนอ่ะสีขาวปกติไหม หรือว่าสีซีเปียนะคะอ่ะถ้าสีนี้สีเขาก็จะแบบอุ่นๆขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ สบายตาหน่อยนึง หรือบางคนชอบเป็นแบบสีเทาเลยอ่ะสีเทาก็ได้นะคะ หรือบางคนชอบเป็นแบบพื้นดำตัวหนังสือขาวนะคะ หรือพื้นดำตัวหนังสือเทาอะไรเงี้ย คือได้หมดแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะคะ ส่วนเราปกติเราจะชอบแบบพื้นหลังขาวตัวหนังสือดำธรรมดานี่แหละ เลือกฟอนต์ตัวอักษรได้สี่รูปแบบนะคะ มีแบบต้นฉบับ มีแบบล้านนา แพรไทย แล้วก็สารบัญค่ะ เมื่อกี้ที่เราพูดเป็นการปรับแต่งของ อีพับ ใช่ไหมคะ พี ดี เอฟ ก็ไม่น้อยหน้านะ พี ดี เอฟ ก็มีตัวเลือกให้ปรับแต่งได้เยอะเหมือนกันนะคะ บุ๊กมาร์กได้นะคะ เลือกได้ว่าจะอ่านหน้าเดียวหรือว่าหน้าคู่นะคะ หน้าเดียวหรือหน้าคู่ หรือจะปรับแต่งความสว่างหน้าจอได้เหมือนกัน เลื่อนขึ้นลงได้เหมือนกัน ซ้ายขวาก็ได้นะคะ จะแบบมือมือขวามือซ้ายทั้งสองมือได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยเราไม่สามารถเลือกขนาดตัวหนังสือให้มันใหญ่ได้เนาะ เราจะทำได้แค่ขยายแบบนี้เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปมาดูที่ e reader กันบ้างค่ะ ลองตัว เอ็ม เจ็ด ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะ นี่คือ meebook M เจ็ด นะคะแอป Pinto จะอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีนะคะ ก็ไปที่ Google Play Store นะคะ แล้วก็ search คำว่า Pinto ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมานะ ก็จะชื่อว่า Pinto อย่างนี้นะคะ ก็โหลดมาได้เลยนะคะอ่ะเมื่อกี้เราถึงขั้นตอนที่ซื้อหนังสือมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ซื้อหนังสือมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยใน e-reader มันจะไปอยู่ตรงไหนนะคะ หลังจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเข้ามาที่แอป Pinto นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้ค่ะ ชั้นหนังสือค่ะสำหรับแอป Pinto เนี่ยยังไม่มีเวอร์ชั่นที่เป็น for e-reader โดยเฉพาะนะคะ ก็ยังคงเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับที่อ่านบนแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์นะคะ ถามว่าแอปอ่านหนังสือแอปนั้นถ้าไม่มีเวอร์ชัน for e-reader โดยเฉพาะเนี่ยมันเป็นปัญหามากไหมนะคะ ก็คือมันจะมีปัญหานิดนึงก็คือว่าในตรงส่วนที่เป็นแอปเนี่ยมันก็จะแบบโชว์ใช่ไหมเห็นไหมมันจะโชว์โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยที่มันมีภาพเคลื่อนไหวอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะเอออย่างเงี้ยสำหรับการอ่านบน e-reader ในบางเครื่องบางรุ่นที่แบบไม่ได้ใหม่พอเนี่ยค่ะมันก็อาจจะรู้สึกว่ามันช้ามันกระตุกนิดนึงนะคะสำหรับเราถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอืมสองปีที่แล้วนะคะเราว่ามันก็ค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่นะอืมมันจะแบบมันไม่ค่อยประสบการณ์ในการอ่านของเรามันจะรู้สึกไม่ค่อย smooth นะคะ แต่ว่าพอมาเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยเราว่าแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะอะไร เพราะว่า e-reader ที่มันออกใหม่มาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ คือเขาอัปเกรดข้างในอะอัปเกรดเครื่องในของเขาจนสามารถอ่านหนังสือ จนสามารถมีระบบประมวลผลที่มันเร็วขึ้นดีขึ้นกว่าสมัยก่อนแล้วเงี้ยค่ะ อืม ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรละ แต่ถ้าปิ่นโตจะพัฒนาแอปสำหรับ e-reader โดยเฉพาะขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ เราก็โอเคนะ <laughs> ก็ยิ่งดี แต่ว่าสายที่อ่าน ebook reader ก็น่าจะแบบ happy นะคะอ่ะมาดูกันต่อที่หนังสือเล่มเมื่อกี้นะคะ อีฟลิน ฮิวโก เนาะ นี่ไง เราซื้อไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมาโผล่อัตโนมัติเลยในหน้านี้นะคะสำหรับใครที่ไม่โผล่มาบนชั้นหนังสือในอุปกรณ์ต่างๆ ใดๆก็ตามเนี่ย ให้ดูก่อนนะคะว่าคุณเปิด Wi-Fi แล้วหรือยังนะ <laughs> คือบางทีเราลืมไปไงว่าเรายังไม่ได้เปิด Wi-Fi อะไรเงี้ยค่ะ กดปุ๊บเขาก็จะถามว่าคุณจะเลือกเป็นไฟล์ อีพับ หรือ พี ดี เอฟ นะคะ ตัว เอ็ม เจ็ด สำหรับเราเราว่าหน้าจอมันเล็กนะ เราเลือกเป็นแบบ อีพับ นะคะ ด้วยความที่เอ่อมันเป็นเวอร์ชันเดียวกันกับโทรศัพท์นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการปรับอะไรเงี้ยคือจะปรับได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ ถ้าอยากจะปรับแต่งนะคะ แตะตรงกลางหนึ่งครั้งมันก็จะมีแถบให้เราปรับแต่งได้นะคะก็เลือกตรงปรับแต่งนะคะนี่ค่ะ ก็เหมือนกันเลยความสว่างหน้าจอตัวอักษรเล็กกลางใหญ่จะใช้แบบไหนระยะห่างระหว่างบรรทัดเป็นยังไงอ่านซ้ายขวามือไหนอย่างเงี้ยค่ะ สีพื้นหลังก็เลือกได้รูปแบบตัวอักษรก็เลือกได้เหมือนกันนะคะเอออยากจะอ่านเป็นแบบตัวหนาหน่อยไงก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากจะให้ตัวแถบปรับแต่งตัวนี้มันหายไปก็กดตรงกลางหนึ่งครั้งค่ะ แถบตรงนี้ก็จะหายไปนะคะ มาที่ตัว boox tab ultra C กันบ้างค่ะ ตัว boox tab ultra C เนี่ยเขาจะมี ตัวประมวลผลเนาะเครื่องในอย่างนี้แล้วกันนะ <laughs> เราเรียกไม่ค่อยถูก ตัวเครื่องในตัวประมวลผลเนี่ยที่เร็วกว่าตัว เอ็ม เจ็ด นะคะ มาดูลักษณะการใช้งานของเขากันนะคะ คลิกไปที่แอป Pinto เลยค่ะ ก็จะโผล่มาหน้า Home นะคะ หน้าแรกเนาะ อ่ะ เห็นไหมคะ พอเขามีตัวประมวลผลที่ดีกว่าเนี่ย ลักษณะการแสดงผล แบนเนอร์ต่างๆ มันก็ดูดีกว่านะคะไปดูที่ชั้นหนังสือค่ะ อีฟลิน ฮิวโก้ นะคะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลือกเอาว่าจะอ่านเป็นไฟล์ไหนนะ พอดีของเราตัวนี้มันหน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ เราอ่านไฟล์ พี ดี เอฟ นะคะ บางทีก็อยากจะเห็นการจัดเรียงรูปหน้าของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อ่านเป็น พี ดี เอฟ ก็โอเคดีนะ ถ้าเราเปิด Wi-Fi ไว้นะคะ เขาก็จะ sync กับหน้าที่เราอ่านล่าสุดไว้เมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราลองเปิดใน เอ็ม เจ็ด ดูนะคะ มันก็ไปอยู่หน้านึง พอมาเปิดในอีกอุปกรณ์หนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นในหน้าล่าสุดที่เราอ่านนะคะ แต่ว่าเราต้องเปิด Wi-Fi ก่อนนะ อ่านไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้เลย แน่นอนค่ะ ปรับแต่งได้เหมือนกันนะคะ หน้าเดี่ยวหน้าคู่ ใครไม่ชอบอ่านหน้าเดี่ยวนะ อ่านหน้าคู่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นจอใหญ่เราสามารถทำเป็นแนวนอนอ่านหน้าคู่อย่างนี้ก็ได้นะ เออ อย่างเครื่องนี้มันเป็นจอสีใช่ปะไหนลองพื้นหลังเป็นสีซีเปียแล้วกันเนาะ ตอบสนองเร็วเลยนะคะ ไม่ได้ช้าอะไรเลยนะ เออ แล้วตั้งแต่ที่เราใช้มาเนี่ย เรายังไม่เคยเจอแอปเด้งเลยนะ อืม คือแรกๆอ่ะก็จะมีคนบอกว่าตัว Pinto เนี่ยมันยังไม่ค่อยเสถียร คือเขาเหมือนเป็นแบบแอปน้องใหม่อะไรอย่างงี้เนาะ อืม แต่ตอนนี้เราว่าเสถียรดีนะคะ ยังไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะ หน้าจอสีก็จะดีหน่อยตรงที่เราเห็นสี ด้วยนะคะ อ่า ให้ความกระชุ่มกระชวยใจอะนะ นะ แต่พออ่านไปข้างในมันก็เป็นขาวดำอยู่ดีแหละเนาะ
มาถึงเทคนิคการซื้ออีบุ๊กให้ได้ราคาถูกกันบ้างแล้วค่ะ วิธีแรกนะคะเราพูดกันไปแล้วนะคะ เมื่อสักประมาณกลางๆคลิปเนาะ นั่นก็คือการเลือกซื้อหนังสือผ่านเว็บไซต์ แทนที่จะซื้อผ่านแอปค่ะ เนื่องจากว่าถ้าเราซื้อผ่านแอปเนี่ยมันจะต้องเสียค่าธรรมเนียมให้กับ Apple เนาะ เออ เพราะฉะนั้นมันก็จะแพงกว่าการซื้อบนเว็บไซต์นะคะ วิธีที่สองนะคะคือการกดหัวใจไว้นะคะ การเลือกเล่มโปรดนะ การเลือกเล่มที่เราชอบไว้ก่อนนะ แล้วค่อยรอช่วงที่เขามีโปรลดราคาค่ะ เพราะว่าอีบุ๊กเนี่ยลดราคาค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ ถ้ารอได้ก็กดหัวใจกดถูกใจหนังสือเล่มที่เราอยากได้ไปก่อน แล้วค่อยส่องดูเรื่อยๆ ดูว่าในช่วงนั้นๆเนี่ยมีอีเวนต์อะไรบ้าง มีลดราคาอะไรบ้าง ถ้าเขาลดราคาจนถึงที่เราพอใจ ค่อยกดซื้อค่ะ วิธีที่สามนะคะ ใช้โค้ดลดราคาค่ะ สำหรับ Pinto ebook นะคะ ถ้าเราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขา แล้วก็ดูไปประมาณกลางๆ เขาจะมีหน้าที่เป็นรวมโค้ดลดราคาค่ะ ก็คลิกเข้าไปดูเลยนะคะ แล้วก็เลือกหาว่ามันมีโค้ดลดราคาอะไรบ้าง แล้วเราจะสามารถเอาไปใช้กับหนังสือเล่มที่เราอยากได้ได้หรือเปล่านะคะ วิธีที่สี่ค่ะ คือการใช้เหรียญเงินคืนค่ะ หรือว่า Coin Back นั่นเองนะคะ Coinback เนี่ยคืออะไร เงินคืนเนี่ยคือระบบส่วนลดของ Pinto ค่ะ ใช้สำหรับลดราคาอีบุ๊กบน Pinto นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขที่กำหนดนะ หนึ่งเหรียญทองมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทค่ะ ในการซื้อหนังสือแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะได้เงินคืนสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราได้ประมาณหนึ่งแล้ว เราก็นำเงินคืนที่เราสะสมได้เนี่ยสามารถนำมาเป็นส่วนลดในตะกร้าต่อไปที่เราจะซื้อได้อีกนะคะ นอกจากที่เราจะได้ทุกครั้งที่เราซื้อหนังสือแล้วเนี่ยเรายังจะได้จากการรีวิวด้วย เออ ครั้งที่เรารีวิวหนังสือ เราก็จะได้เหรียญเงินคืนมาด้วยนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าการรีวิวของเรามันมีค่าขึ้นมา <laughs> คล้ายๆกับระบบในพวกแอปช้อปปิ้งต่างๆค่ะ ที่พอเรารีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เหรียญคืนมานะคะ เราก็จะได้เงินคืนสะสมไว้เอาไปใช้เป็นส่วนลดในตะกร้าต่อไปได้ค่ะ วิธีสุดท้ายวิธีที่ห้าค่ะ คือการผูกปิ่นโตกับเว็บปิ่นโตค่ะ การผูกปิ่นโตคืออะไรนะคะ ระบบที่เป็นแพ็กเกจพรีเมียมรายเดือนค่ะ ที่เราจะได้รับส่วนลดพิเศษในแต่ละตะกร้าที่เราซื้อเลยนะคะ สิทธิพิเศษของการผูกปิ่นโตคืออะไรอ่ะยกอย่างแรกเลยนะคะ ได้ลด ยี่สิบ บาททุกตะกร้าไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ แล้วการลด ยี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถใช้กับคูปองโค้ดลดทั่วไปได้ค่ะ เช่นช่วงที่เป็น Payday ช่วง Brand Day พวก e-book Fair อะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ร่วมกับโค้ดเหล่านั้นได้นะคะ สิทธิพิเศษอย่างที่สองนะคะ ก็คือสมาชิกที่ผูกปิ่นโตเนี่ยจะสามารถมีสิทธิ์ได้ใช้โค้ดลดราคาก่อนค่ะ เช่นแคมเปญที่มีโค้ดลดราคาแบบหมดแล้วหมดเลย โค้ดจำนวนจำกัดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ผูกปิ่นโตก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้ก่อนนะคะ สิทธิพิเศษอันต่อไปนะคะ ก็คือสมาชิกปิ่นโตจะได้เงินคืนในอัตราพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินคืน coinback นะคะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะกว่าสมาชิกทั่วไป หรือว่าเงินคืนจากการรีวิวหนังสืออะไรเงี้ย ก็จะได้รับในอัตราที่สูงกว่าสมาชิกทั่วไปค่ะ การผูกปิ่นโตเหมาะกับใครนะคะสำหรับเราเรามองว่ามันเหมาะกับนักอ่านประจำค่ะ หรือคนที่อย่างเราอะที่อยากอ่านปุ๊บก็ซื้อทันทีเลยนะคะ ซื้อน้อยๆซื้อบ่อยๆ ไม่ชอบรอโปรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ชอบสายทยอยซื้ออ่าเล่มใหม่ออกปุ๊บซื้อปั๊บอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคนที่ชอบรีวิวอยากให้คำรีวิวของเราเปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาซื้อกับปิ่นโตก็จะได้เงินคืนด้วยประมาณนี้นะคะ รายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Pinto Book ได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างนะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับแอปปิ่นโตนะคะ ก็สามารถเม้นต์มาถามได้นะ ถ้าเราตอบได้ก็จะพยายามตอบนะคะ หรือถ้าไม่ถามเรานะคะ ก็ไปถามแอดมินเพจปิ่นโตบุ๊กได้นะคะ เพราะว่าแอดมินเพจเนี้ยตอบเร็วมากนะคะ แล้วให้การช่วยเหลือเราได้แบบค่อนข้างทันท่วงทีนะ สุดท้ายก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ